ลูกสาวผมเปลี่ยนแฟนแล้ว
จะเก็บทั้งทีมนะ
ครับผมนักบอลทั้งทีมลูกสาวผมเก็บได้หมด ยกเว้นไอ้หมึกคนเดียว ครับพบกับของสีแดงนะครับ เงียบ อย่าทำลายสมาธิเขา โอ้โหสุดยอด สวยงาม จริงๆเลย โอ้โห นี่เทวดาลงมาเต้นหรือไงเนี่ย
กระเทยล้วนๆ
โอ้โห คะแนน200นี่ต้องให้201อุ้ยระวังล้ม
สรุปแล้วไอ้คนถ่ายมันไม่เคยสนใจเราเลยนะครับ
ครับผม อุ้ยระวัง ดัง พร้อมแล้วเหรอเนี่ย อาจารย์ทั้งหลายไม่ต้องชื่นชมหมอมวยนะครับ ผมรู้ว่าชอบสีแดง
บอใบไม้ต่อเต่า9233นะครับทะเบียนรถคนภาคครับ โตโยต้าวีโก้ครับ เชิญฉีกได้ครับ
โอ้สบายครับรถอ้อยผมก็ชนมาแล้ว
รถเขาจะเลี้ยวอยู่แล้วไปชนเขาได้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับสีแดง เรียบร้อยครับสำหรับสีแดงครับโอ้โหเงียบทำไมครับ